สวัสดีค่ะ ชื่อแจงนะคะ วันนี้มารีวิวทำตาค่ะ สาเหตุที่มาทำตานะคะ เพราะว่าหนังตามันตกค่ะ เนื่องด้วยอายุที่มากขึ้นนะคะ และทีนี้ก็อยากจะให้ตัวเองดูดี และเกิดความมั่นใจ เพราะด้วยหน้าที่การงานด้วยนะคะ ก็เลยมาหาคุณหมอค่ะ ตั้งใจที่อยากจะให้ตัวเองสวยและดูดี ก็เลยมาหาคุณหมอชัดนะคะ แล้วก็สวยสมใจค่ะ ที่ผ่านมามีคนที่เขารู้จักแต่ว่าเขาไม่ได้เจอนาน เขาก็แปลกใจหรือคิดว่าใช่หรือไม่ใช่จำไม่ได้ ไม่กล้าทักก็เลยถามว่าเพราะอะไรเขาบอกว่าสวยดูดีขึ้นค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกดีใจภูมิใจแล้วก็มั่นใจขึ้นนะคะ ต้องขอบคุณคุณหมอชัดมากเลยนะคะ ที่ทำให้สวยขึ้นมั่นใจขึ้น ที่เลือกมาหาคุณหมอชัด เพราะว่ามาตรฐานและความปลอดภัยสูงทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าเราสวยและปลอดภัยแน่นอนค่ะ ปัญหาก่อนทำหนังตามันตกทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเป็นคนที่ง่วงนอน และก็เหมือนกับอ่อนล้าอ่อนเพลียอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทั้งๆที่เราก็พักผ่อนอย่างเพียงพอ หลังทำสามารถแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตาดูสดใสขึ้น นอกจากจะทำให้ตาดูสวยขึ้น มันสามารถที่จะยกหางตาเราขึ้นไปทำให้เราดูดีขึ้น ดูอ่อนกว่าวัยค่ะ และที่สำคัญมันทำให้เหมือนกับเราได้รับการยกคิ้วขึ้นไปด้วยค่ะ การมองเห็นก็ชัดเจนขึ้นค่ะ ว่าเนื่องจากหนังตามันได้รับการยกขึ้นนะคะ มันก็ชัดเจนขึ้นดีมากค่ะ แน่นอนเลยค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือ มันทำให้เราสวยขึ้นทำให้เรามั่นใจขึ้น และคนรอบข้างชื่นชม มันก็ทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองสูงขึ้นมากค่ะ ต้องขอบคุณคุณหมอชัชวาลมากเลยค่ะ Energy Plastic Surgery Clinic